คลิปนี้นะคะเป็นการฝึกเพลงนะ ก็เหมือนกับแขกบรเทศเหมือนกับซออู้แล้วก็ซอด้วงนะคะ ที่เราเล่นแขกวรเทศชั้นเดียวไปก่อนนะคะจะแค่เราก็จะเล่นเพลงแขกวรเทศชั้นเดียวเหมือนกัน เริ่มจากเดี๋ยวอาจารย์จะมีโน้ตให้นะคะ แล้วก็เล่นทีนี้ดูนิ้วอาจารย์นะคะว่าเราจะกดแบบไหน กดให้ถูกต้องตามหลักการนะคะ ไม่ใช่ว่ากดมั่วไปเรื่อยๆเนาะก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ฝึกก็คือเริ่มจากนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นะคะ ทีนี้อ่ะเราลองมาดูด้วยกันไปช้าๆเนาะ คัน ลูกบิดคือลูกบิด <laughs> ไม้ดีดคือไม้ดีดออกก่อนนะคะ ก็คือออกเข้าออกเข้าปกตินะคะในชั้นเดียว ไปช้าๆ อ่ะอันนี้หนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่น พร้อมกันอีกทีหนึ่งนะ เอาอย่างละรอบก่อนเนาะ ก็คือท่อน1 1รอบ ท่อน2 1รอบก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นรวมกันอีกทีหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ท่อน2นะ อันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ เด็กๆดูตามโน้ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อตั้งแต่ท่อน1 2รอบ แล้วก็ท่อน2 2รอบนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันพร้อมกันช้าๆเนาะ1 2 3อันนี้คือแขกวรเทศชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูลูกหมด จริงๆลูกหมดเวลาเล่นน่ะให้เล่นเร็วกว่านี้ แต่ว่าเราจะมาฝึกด้วยการเล่นช้าๆก่อนเนาะ ทีนี้มันจะมีรูปแบบการดีดที่แปลกขึ้นก็คือใช้การดีดแบบทิ้งเข้ามานะคะ ก็คือทิ้งนอยเข้ามา เห็นไหมต่อเนาะ ไอ้ เอาใหม่นะคะ อันนี้เป็นรูปแบบการดีด เดี๋ยวไปช้าๆพร้อมกันเนาะ อีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็เป็นแขกวรเทศชั้นเดียวแล้วก็ลูกหมด เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา2ชั้นกันนะคะ ดูว่าจะดีดแบบไหน มีการกรอเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้เพลงหวานขึ้น อันนี้ลองไปฝึกกันดูก่อนนะคะ